สวัสดีค่ะ พบกับ Am farm เช่นเคยนะคะ วันนี้จะพามาดูโรงเพาะเห็ดฟางนะคะ ซึ่งการเพาะเห็ดฟางเนี่ยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าสามารถทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะคะ หรือจะทำเป็นอาชีพหลักเลยก็ได้นะคะ ซึ่งเป็นอาชีพที่น่าสนใจอีกอาชีพหนึ่งเลยนะคะ อันนี้เป็นตัวโรงเรือนด้านในนะคะ อันนี้โรงเรือนตั้งอยู่ที่ เอ่อ จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ด้านในเขาก็จะทำเป็นชั้นๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเห็ดฟางรุ่น รุ่นแรกนะคะ เช้านี้เขาเก็บออกไปแล้วนะคะ ก็จะเหลือแต่ดอกเล็กๆให้เราเห็น ซึ่งมันก็ยัง ยังมีเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าดอกโตๆเนี่ยเขาเก็บไปหมดแล้วนะคะ ในโรงเรือนหนึ่งหลังเนี่ยนะคะ ก็จะมี เขาก็จะทำเป็นชั้นๆนะ แล้วก็แล้วแต่เราว่าจะทำกี่ชั้น จะสามชั้น สี่ชั้นได้หมดนะคะ ก็จะอาศัยการ เอ่อ ให้ความชื้นด้วยนะคะ ก็จะมีหลักการต่างๆ เดี๋ยวจะพาไปคุยกับ อ่า คุณพี่เจ้าของ เจ้าของฟาร์มนะคะ นี่ อันนี้ดอกบานนะคะ นี่ค่ะ เป็นการเพาะโดยวัตถุดิบหลักๆจะใช้กากมันสำปะหลังนะคะ แล้วก็เชื้อเห็ดฟาง เอามาหมัก แล้วก็จะมีการควบคุมอุณหภูมิด้วยนะคะ จะจากด้านนอกที่เดินผ่านเข้ามาเมื่อกี้นะคะ ก็จะมีผ้ายางหลังคาคลุมอีกหนึ่งรอบแล้ว ก็จะมีตัวสแลนดำด้วยเพื่อควบคุมอุณหภูมินะคะ ช่วงนี้ราคาก็จะอยู่ที่ราคาส่งนะคะ ส่งที่กิโลละแปดสิบบาทนะคะ โรงเรือนหนึ่งในแต่ละวันนะคะ ก็จะเก็บแต่ละรอบนี้เขาบอกว่าเป็นร้อยกิโลนะคะ ก็ลองเฉลี่ยดูนะคะ ตกเดือนหนึ่งก็ ก็เป็นหมื่นนะคะทุกคน ก็สามารถทำเป็นอาชีพหลักได้เลยนะคะ เพราะว่ามันมี มันมี เอ่อ เขาเรียกอะไร มีตลาดรับส่งตลอด แล้วก็มีส่งตามบ้านด้วยนะคะ เนี่ยรอบแรกนะคะ ก็จะดอกโตๆแบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะ เยอะมากๆ เดี๋ยวจะพามาเจอ นี่ค่ะ เป็นดอกโตๆที่ อ่า พี่เขาเก็บออกมาวางไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นเราก็จะเอามาตัด เขาเรียกอะไร ตัด ตัดขี้ดิน ขี้ที่ติดกับกาก ก็เอามาตกแต่งให้มันดูสวยงามสะอาดนะ เขาเรียกว่าตัดตีนนะคะ ตัดตีนเห็ดอะนะคะ แล้วก็นี่ก็คือจะเป็นวิธีการแบบนี้นะคะ แล้วก็จะคัดแยก คัดแยกเห็ดบานกับเห็ดกลม แยกออกจากกันนะคะ ตัวเห็ดกลมก็จะส่งกิโลละ แปดสิบ บาท ซึ่งจะมีตลาดรองรับอยู่แล้วนะคะ ส่วนเห็ดที่บานๆก็ส่ง ส่งตามออเดอร์ลูกค้าตามบ้านด้วยนะคะ อ่านี่ค่ะทุกคน เนี่ยให้ดูใกล้ๆดอกโตๆนะ เพิ่งเก็บออกมาเมื่อเช้านี่เองนะคะ ดู โอ้โห มันดอก มัน มันสวยนะคะ มัน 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 เขาเรียกอะไร มันน่ากินอ่ะ มันดอกโตๆนะคะ ดู มันสดมากๆด้วยนะคะค่ะ ตัววัตถุดิบหลักของเรานะคะ ก้อนเชื้อเห็ดเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ก้อนละ สิบ บาทนะคะเพื่อนๆ
อันนี้แม่จ้ะอันนี้ อันนี้วัตถุดิบหลักเราใส่เดี๋ยวอันนี้เราใส่แต่เปลือกมันกับหัวเชื้อบ่กับอีหยังแหน่หลักๆ
วัตถุดิบมันมีหลายอย่าง
ค่ะ
ก็มีมูลงัว
มูลงัว
แล้วก็แป้ง แป้งอันข้าวเหนียว แล้วก็
โอ้ใช่
อาหารเห็ด
อาหารเสริม
เงินล้าน เออ อาหารเห็ด อาหารเสริม อาหารเห็ดเงินล้าน
อืม
แล้วก็ลำ
ใส่ลำ
ใส่ผสม
แล้วก็
ด้วยนะคะ
ลำ
ขี้ขี้มัน
เพื่อน
ขี้ ขี้มันน่ะ มันจะมีขี้ ขี้แป้งกับขี้ดิน ขี้ดินหมายถึงว่าหัวเขาปอกออกจากดิน
อ๋อ ค่ะ
ขี้แป้งก็หมายถึงว่าชั้นสองที่เขาอันปอกออกมาอีกรอบสองนั่น มันจะเป็นขี้แป้ง
ค่ะ
ขาวๆ แล้วก็เขาก็เอามาสมเข้ากัน
ผสมเข้ากัน
แล้วก็มันมีกากน้ำตาล
อ๋อ
ห้าลิตร
ค่ะ
แล้วก็ อี เอ็ม ลิตรหนึ่งที่เขาเอามาหมักเปลือกมัน
อืม
ก่อนที่จะเอาขึ้นโรงเรือน เขาก็จะหมักไว้ประมาณ สามสี่วัน
สามสี่วัน
หลังจากนั้นเขาค่อยเอาขึ้นโรงเรือน
อืม
พอเอาขึ้นโรงเรือนเสร็จ เขาก็จะพักไว้หนึ่งวัน แต่งหน้าให้เรียบร้อย
ค่ะ
แล้วก็โรย ขี้มูลวัว แล้วก็ โรยปูนขาวข้างล่างฆ่าเชื้อ
ค่ะ
แล้วทีนี้เขาก็พักไว้หนึ่งวัน หลังจากแต่งหน้าเสร็จ แล้ววันวันต่อมาเขาก็เอามาอบไอ้น้ำ
อ๋อ อบไอน้ำหมายถึง หมายถึงเอ่อ
ก็มีถังอบไอ้น้ำอยู่ด้านข้างตรงโน้น เขาก็จะก่อไฟขึ้น
อ๋อ ค่ะ
ให้มันมีอุณหภูมิสูงที่ หกสิบ องศาในการอบไอ้น้ำประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง
อ๋อ ค่ะ
แล้วทีนี้เขาก็ปล่อยทิ้งไว้ หลังจากอบแล้ว สองถึงสาม ชั่วโมง ในอุณหภูมิ หกสิบ เขาก็ปล่อยทิ้งไว้อีก สอง วัน หลังจากนั้นเขาก็มารดน้ำแล้วก็โรยเชื้อเห็ด
อืม
เขาก็เอาเชื้อเห็ดมาคลุกเคล้าใส่กันกับไออาหารเห็ดเงินล้าน
ค่ะ
กับมูลมูลมูลขี้ควายวัวแล้วก็เอาขึ้น เอาขึ้นโรงเรือน หลังจากนั้นก็เอาทิ้งไว้ประมาณ
ค่ะ
หกถึงเจ็ดวัน
หกถึง
แล้วก็มันมันก็ออกดอก
อ๋อ หกถึงเจ็ด เจ็ดวันนี้ก็คือเริ่มเก็บได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ประมาณนั้น
อืม
แล้วไม่ให้ไม่ให้หน้าเขาแห้ง ถ้าหน้าเขาแห้งเห็ดก็จะไม่ออก เวลาเราดูสัมผัสด้วยด้วยตาของเราเนี่ย
อ๋อ
เราสัมผัสดูว่าถ้าไม่มีความชุ่มชื้นอ่ะ เราก็รดน้ำ แต่ถ้าเห็ดออกดอกแล้ว เราจะรดน้ำเราอย่าให้ไปถูกเห็ด เราเราต้องรดที่พื้น
ค่ะ ให้ให้คอกมันชื้นใช่ไหมคะ
เพื่อ ใช่ให้คอกมันชื้น เพราะว่าไอ้น้ำจากความชื้นของคอกมันก็จะลอยขึ้นไปบนชั้นเห็ด แล้วก็ทำให้ชั้นเห็ดชุ่มชื้น
อ๋อ
เห็ดก็จะไม่ฝ่อ
อ๋อ ค่ะ อัน อันนี้หนึ่ง หนึ่งคอกหนึ่งรอบนี่เก็บได้ประมาณเยอะไหมคะแต่ละรอบ
แต่ละรอบตอนนี้เราอยู่ที่ร้อยกว่าโลร้อยร้อยสิบโลแล้วมั้ง
อ๋อร้อยกว่าโล
ก็จะอยู่ประมาณร้อยห้าสิบโลประมาณเนี้ย
ร้อยกว่าโล ราคาส่งอยู่ที่แปด แปดสิบบาท
แต่ตอนนี้อยู่ที่แปดสิบห้า
ต่อกิโล โอเค หนึ่งคอก อันนี้อันนี้
ค่ะ ตอนโน้นเป็นโรงเรือนนะคะ อ่า หนึ่งรอบก็ลองเฉลี่ยดูนะคะ รอบหนึ่งก็ ร้อยห้าสิบ โลนะคะ อ่า กิโลละ แปดสิบถึงแปดสิบห้า บาท แล้วแต่พื้นที่ แล้วก็แต่ละรอบนี้ก็จะเก็บได้หลายวันอยู่เหมือนกันนะคะ เป็น สิบ วันนะเพื่อนๆนะคะ ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ถ้าใครสนใจยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ